สวัสดีค่ะพี่น้อง เปิดกล่องมาก็สิเจอประมาณนี้เนาะค่ะ พี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเนาะค่ะพี่น้อง ลูกชิ้นหมู ก็จะมีลูกหมูเด้งนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาโครงไก่ต้มน้ำซุปนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเครื่องปรุงกะสิน้ำ เครื่องปรุงน้ำมันเนาะ ก็จะมีพริกไทยกระเทียมนี่นะคะพี่น้องเนาะ คือเก่าหั่นล่ะเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ใด อันนี้ก็มีรสดีรสหยังก็ซีอิ๊วเนาะ เกลือเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งตอนแม่ครัวบ้านนอกใส่เนาะค่ะ เครื่องปรุงเนาะค่ะเนาะ นะคะ ตอนนี้แม่ครัวบ้านนอกกำลังต้มน้ำอยู่เนาะค่ะเนาะ มาหาเตาเลยค่ะพี่น้อง นี่ก็สิมีลูกชิ้น ที่ใส่ก็สิมีลูกชิ้นเนาะค่ะ ลูกชิ้นหมูเนาะ นี่ค่ะ หมูเด้ง เดี๋ยวปั่นเป็นก้อนใส่เนาะ นี่ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากกินตับ กินเนื้อสด กินเนื้อหมูแบบ อันนี้เขาก็หั่นเป็นแบบลวกใส่ก็ได้ แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกกินเท่านี้นะคะ <laughs> กินเท่านี้นะคะ เอาเท่านี้ สิเน้นผักกันนะคะพี่น้อง กินเน้นผัก อันนี้เฮากินแบบเพื่อสุขภาพนำเนาะพี่น้องเนาะ กินแบบใส่ถั่วงอก ใส่ลูกชิ้นจะอันนี้หลายก็กินอันใดอันหนึ่งอะนะคะพี่น้อง แบบว่าบ่ต้องใส่เครื่องมากมายเนาะ คือแม่ครัวบ้านนอกว่าล่ะ เดี๋ยวนำไปต้มน้ำซุปค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ใส่เกลือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่เกลือลงไป ใส่ซอสปรุงรส กะเอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ใส่ลงไป เพื่อที่ว่าเฮากะของเฮาเองได้นะคะ เพราะว่าแต่ละบ้านก็จะกินบ่คือกันนะพี่น้องเนาะ กินเค็มกินจืดเนาะพี่น้อง ก็บ้านนอกก็สิใส่น้ำมันหอยลงไปนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องใส่สีสันมากมายนะพี่น้อง ใส่น้ำตาล ปรุงด้วยน้ำตาล ถ้าผู้ใดอยากได้รสดีใส่ก็ใส่ได้ค่ะ บ้านแม่ครัวบ้านนอกก็จะบ่ใส่รสดีเนาะ ใส่น้ำตาลลงไป ใส่เกลือแค่นั้นพอแล้วนะพี่น้อง อยากใส่ผงชูรสก็ใส่ลงไปเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิเอา พวกกระเทียมแล้วก็รากผักชี เนาะค่ะใส่ ให้มันหอมนะพี่น้องอ่ะ บ่เอาแต่รากมันก็ได้นะพี่น้องเอาเป็นต้นเลยมันจังหอมใบมันนำแบบพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ก็สิมีผักชีเนาะค่ะเนาะผักชีรากผักชีต้นผักชีใส่นำกันไปเลยมันจังหอมพี่น้องแล้วก็สิมีข่ามีกระเทียมมีพริกไทยนี่เครื่องปรุง แม่ครัวบ้านนอก จริงๆนะคะบ่มีอีหยังมากมาย สำคัญอันนี้ค่ะสิเฮ็ดให้หอมเนาะพี่น้องข่าเนาะ เดือดแล้วใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยเนาะจะหอม ที่นี่ เฮาก็ใส่ โครงไก่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่โครงไก่ลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่โครงไก่ นี่ล้างสะอาดล้างเกลือล้างได้สะอาดเรียบร้อยนะคะพี่น้อง นี่ใส่ลงไปเลยนะคะพี่น้องเนาะ นั่นนะคะ กำลังเดือดนะพี่น้องเนาะ ครัวบ้านนอกให้เบิ่งซิใกล้ๆจักหน่อยนะพี่น้องนี่สิประมาณนี้เนาะ ใกล้ไฟบ่ได้นะพี่น้องก็ให้มันเดือดเนาะถ่ายเพิ่นเดือดเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างถ่าเดือดครัวบ้านนอกก็สิเฮ็ดแบบ ผักเตรียมผักอิหยังไว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ตอนกินเฮาจังสิเอาเส้นเอา ลวกเส้นลวกใดใส่หรืออาจสิลวกไว้ก็ได้ค่ะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกมักง่ายๆเนาะยามกินก็มาตักกินโลดจังซี่นะพี่น้อง เฮ็ดใส่ตั้งโต๊ะเอาไว้เพราะว่าจังไดเฮาก็ต้องอุ่น หม้อเฮาเนี่ยเฮาต้องให้มันเดือดอยู่แล้วเนาะค่ะเฮาก็ลวกลูกชิ้นลวกอีหยังไว้เรียบร้อยเบิดนะพี่น้องเนาะ ยามกินมันจะง่ายค่ะพี่น้องบ่แม่นว่ายามกินอะต้องมาลวกโน่นลวกนี่บ่แม่นค่ะพี่น้องเฮาเตรียมไว้เลย ถึงเวลากินตอนเที่ยงตอนเช้าตอนเย็น ตักใส่ถ้วยไผถ้วยมันแต่ว่าน้ำซุปเฮานี่ เฮาสิมันร้อนอยู่เลย เฮาตั้งใจเฮาต้องมาอุ่นอยู่แล้วนะพี่น้องอย่างอื่นมันเย็นบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ ค่ะอุ้ยเว้าหลายอีกแล้วนะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกก็ได้เว้าหลายหลาย <laughs> ฟดแล้วค่ะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกสิตักฟองออกเนาะ เพราะมันเดือดแล้วนะพี่น้องมีไฟลง รีไฟลงให้มัน น้ำใสๆคอยให้มัน เคี่ยวไอ้ กระดูกไก่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ โอ้ยเอามาเนี่ย พี่ เอาหม้อเดียวกัน ยังไง เดี๋ยวเอาหม้อพี่ ได้ให้ แล้วมันก็เนาะสิรีไฟไปเลย รีเกือบสุดเลยให้มันปุดๆนะพี่น้องเนาะ รีสุดเลยเนาะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องให้มันเดือดปุดๆไปประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ว่ามันคั่วมันนอกก็สิปิดให้มันอันนี้เนาะค่ะเดี๋ยวสิลวก เส้นนะพี่น้องเนาะ ค่ะลวกเส้นไว้นะพี่น้องเนาะ เตรียมไว้เลยค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว มานี่นะคะ เราก็สิหลายเติบนะพี่น้องเนาะ ร้านไส้กินแบบ เอามั่ง <laughs> นะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมีเส้นหมี่นำพี่น้องจ้า สิประมาณนี้ละ เดี๋ยวเพื่อเขาสิกินแห้งกินอะไร ตื่นมากก็กินโหลดนะพี่น้องเนาะง่ายๆ ค่ะเดี๋ยวลวกเส้นหมี่เนาะค่ะพี่น้อง เส้นหมี่ เส้นหมี่เส้นหมี่ ลวกอย่างละเล็กละน้อยนะพี่น้องเนาะ เส้นหมี่แซ่บ่นิ่มปานใดพี่น้อง เลยเอาอันนี้นะคะ น้อย เนาะ ปิดไฟได้ค่ะพี่น้อง ลวกถั่วงอกนะคะพี่น้อง ลวกไว้ กินจะสบายค่ะ กินจังสำบาย มานี่แหละพี่น้อง ง่าย ถ้าอยากกินสดก็กินไปเนาะค่ะ ถั่วงอกไปคั่วไปนอกลวกน้ำแล้วนอกน้ำเย็นไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิลวกลูกชิ้นปลาเนาะค่ะบ่แม่นลูกชิ้นหมูค่ะพี่น้องลูกชิ้นปลาสิเอาใส่ในหม้อบ่ได้เพราะว่าแม่ครัวบ้านนอกอย่างมันคาวเนาะค่ะเนาะคาวปลาเนาะ เดี๋ยว แม่ครัวบ้านนอกสิลวก ลูกชิ้นปลาเนาะ ลวกในกระทะนี่แหละค่ะพี่น้อง พี่น้องลูกชิ้นปลามันคาวเนาะแม่ครัวบ้านนอกบีบบักนาวใส่เนาะ มันสิมีกลิ่นคาวนะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกสิบ่มักกินมันเนาะ เดี๋ยวใส่จักหน่อยค่ะพี่น้อง ถ้าหม้อเดือดจะคาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง เดือดผ่านนี่นะคะเนาะ ครัวบ้านนอกก็สิเอาอัน ชิ้น ล้างแล้วใส่ไปเลยนะพี่น้องเนาะ แล้วก็คาวนะพี่น้อง จะบ่ค่อยคาวปานใดแต่ก็มีกลิ่นล่ะปลามีกลิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะลูกชิ้นปลานี่สิเป็นอิหยังมีกลิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ มันสุกเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีกลิ่นเลยเลยค่ะพี่น้อง นะคะ นี่สูตรของแม่ครัวบ้านนอกเองค่ะพี่น้องบ่มีกลิ่นคาวเลยเนาะ ครัวบ้านนอกสิเฮ็ดทุกครั้งเวลาเฮ็ดลูกชิ้นปลาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดลูกชิ้นปลาแม่ครัวบ้านนอกก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ ว่า แต่ว่าตอนเอาบักนาวใส่พี่น้องอาจสิบ่เห็นเนาะแต่แบบนี้ให้เห็นเนาะค่ะเนาะว่าแม่ครัวบ้านนอกเวลาลวกลูกชิ้นปลาสิแยกเลยค่ะพี่น้องถ้าลูกชิ้นหมูลูกชิ้นอันนี้บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อบ่เป็นหยังแต่ว่าลูกชิ้นปลานี่ สำหรับแม่ครัวบ้านนอกอะว่ามันคาวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ผู้อื่นเพิ่นก็อาจสิบ่คาวเนาะ ได้แล้วค่ะพี่น้อง อันยาวๆลูกชิ้นยาวๆนี่ไอ้หยังก็เขาเอิ้นฮื้อกล้วยบ่ฮื้อพี่น้อง ค่ะได้แล้วนะคะพี่น้องเนาะ ลวก ค่ะตักเลยค่ะพี่น้อง ปิดแก๊สได้นะคะเนาะ ตักเลยน้ำตั้งเพิ่นไว้หั่นเนาะค่ะ พี่น้อง ใส่ไปเลยนี่ลวกไว้เดี๋ยวหมูอ่ะถ้าอยากกินก็จังใส่ลวกเพิ่นลวกเอาเองเนาะ แต่ว่า กินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะ ใส่ โอเคพี่น้อง ค่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้นะคะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้เนาะ น้ำซุปก็อยู่พุ่นเนาะนี่คือก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาน้ำใสนะคะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็สิมีหมูเด้งก็แล้วแต่เพิ่นสิใส่เนาะแต่ว่า นี่หมูเด้งค่อยใส่ก็ได้นะคะพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดมักนะคะ ค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ปลาเนาะค่ะแม่ครัวบ้านนอกไผสิใส่อันเฮ็ดเป็น ต้มยำเนาะแล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องกินได้หลายแบบเลยพี่น้องเนาะนี่ ถั่ว เอามาตำตอนกินค่อยตำใส่เนาะพี่น้องมันจังหอม อันนี้แม่ครัวบ้านนอกคั่วเองด้วยค่ะถั่วลิสงคั่วเอง หอมนะคะพี่น้องเนาะค่ะนั่นแหละค่ะพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาติดตามเขามารับชมมาให้กำลังแรงใจแม่ครัวบ้านนอกนะคะ ผู้ที่สิมาเบิงเขามาเบิงมาชมนะคะที่มาเป็นกำลังแรงใจ ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะขอบคุณหลายผู้ที่เขามาเบิงเนาะค่ะ มากดอย่าลืมกดติดตามค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ